สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์นะคะ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และก็ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตามช่อง The Tarot of the Prince นะคะ ท่านใดอยากที่จะรับชม 12 ราศีก็ ติดตามช่อง 12 ช่อง The Tarot of the Prince ได้เลยนะคะ มาค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของพลังงานความรักนะคะ ความรักนะคะของทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรามาดูซิว่า ความรักของใครคนคนนั้นนะคะกำลังจะเข้ามาท้าทายหัวใจของคุณ จะเข้ามาท้าทายชีวิตของคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะทำสมาธิที่ไพ่สำรับนี้นะคะ ดึงดูดสิ่งที่รอคอยสิ่งที่ต้องการนะคะ แล้วก็มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในเรื่องราวของความรักค่ะ กับความรักนะคะที่กำลังจะเข้ามา ท้าทายหัวใจของคุณนะคะ ความรักที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของ คุณเขาคนนั้นคือใครนะคะ ขอพลังงานความรักที่ไพ่ต้องการจะบอกกับทุกๆคนค่ะ ความรักที่กำลังจะเข้ามาท้าทายหัวใจของคุณ เขาคนนั้นคือใครและเป็นอย่างไร เรามาดูซิ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับความรัก ที่คุณรอคอยหนึ่งถ้วยค่ะ เขาคือคนที่ใช่ของคุณ นะคะ เขาคนนี้คือคนที่ใช่ คนที่คุณรู้สึกถึงคนที่คุณรอคอย คนที่ตรงหัวใจเหลือเกินทำไมเธอ เป็นคนที่ฉันเหมือนฉันรู้สึกรอคอยเหมือนฉันรู้สึกมีความสุขนะคะเหมือนขาดอะไรในชีวิตไปสักชีวิตหนึ่งเหมือนกับว่าขาดอะไรไปบางอย่างในชีวิตแต่รู้สึกว่าชีวิตก็มีความสุขนะแต่มันเหมือนขาดความสุขอะไรไปเพราะว่าเป็นความสุขของความรักนะคะความสุขของความรักที่แท้จริงกำลังจะเข้ามาท้าทายคุณเพราะเขาคนนี้มาพร้อมกับความสุขความมีเสน่ห์นะคะ ความรักที่เป็นการตกหลุมรักหรือการชื่นชอบใช่คนที่ถูกใจคนที่ใช่นะคะและเขาก็เป็นคนที่ เป็นความสามารถที่เริ่มต้นแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆนะคะด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความรู้สึกคิดถึงและก็การรอคอยจริงๆเพราะนั้นมันจะถึงจุดเปลี่ยนและก็การรอคอยของกาลเวลาแล้วที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอกับเขาคนนั้นแต่คุณต้องกล้าที่จะเปิดใจนะคะกล้าที่จะได้ออกไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตเพราะว่าหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นอะไรก็ตามที่คุณกำลังเริ่มต้นกับชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุขในทุกวันที่เป็น ที่เป็นการมีความสุขแบบ complete เติมเต็มตัวเองจริงๆ วันนั้นแหละ แล้วคุณได้ก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็น energy ใหม่ๆนะคะ ตัด energy เก่าๆออกไป enjoy กับความโสดชีวิตของตัวเองไป จนกระทั่งคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกห่วงความโสดมากๆเลยนะคะ แล้วคุณเปิดใจไม่นานเกินรอคุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้นนะคะ 1ถ้วยนะคะ คนที่คุณกำลังรู้สึกคิดถึง เช่น อาจจะรู้สึกว่ากำลังรอคอยใครสักคนหนึ่ง อาจกำลังรู้สึกว่าฉันต้องเจอใครสักคนแน่ๆเลยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่เจอนะคะ เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องทำอันนี้ก่อน เราจะต้อง success อันนี้ก่อนหรือเปล่านะคะ แต่เป็นคนที่ หัวใจต้องการ แล้วก็เป็นหัวใจที่เขาและคุณรอคอยซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ เรามาดูอีกค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักที่จะเข้ามาท้าทายหัวใจของคุณ Strength นะคะ ท้าทายอย่างเดียวไม่ธรรมดานะคะ เขาจะเป็นคนที่ปกป้องดูแลคุณด้วย สิงโตผู้ยิ่งใหญ่นะคะ สิงโตผู้เป็นแม่ทัพนะคะ ในฝูงป่า มีความองอาจ มีความดุร้ายนะคะ เวลาที่จะมีนะคะ สัตว์แมลงป่าอะไรเข้ามา กวนใจคุณ เข้ามาห้อมล้อมหรือว่าเข้ามา แตะต้องตัวอะไรคุณ เขาจะมีความเกรี้ยวกราดนะคะ เกรี้ยวกราดที่จะแบบปกป้องดูแลนะคะ คุณทั้งตัวและหัวใจเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ยินยอมให้คุณนะคะ เขาเรียกว่าถวายหัวใจความรู้สึกให้กับคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ พร้อมที่จะดูแลจงรักภักดี พร้อมที่จะปกป้องนะคะ พร้อมที่จะยกย่องคุณนะคะ พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อให้คุณมีความสุข เพราะเขาก็จะมีความสุขเช่นกัน เพราะคุณและเขาเกิดมาคู่กันนะคะ คนที่ใช่ตรงที่คนที่เป็นสเปค คนที่เป็นรักแท้อย่างไรเสีย ความรู้สึกของความสัมพันธ์ มันก็จะไม่ยากและมันก็จะไม่ง่าย มันก็จะมีหนทางนะคะ วันเวลาที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาคนนี้สามารถปกป้องดูแลคุณได้ทั้งชีวิตเลยนะคะ แม้เขาจะมีความ องอาจนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความเด็ดเดี่ยว มีความฉะฉานนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีอำนาจ มีอะไรก็ตามแต่ที่แตกต่างจากคุณ แต่เขาก็จะรู้สึกว่าคนที่ใช่ คนที่หัวใจรอคอย มีแต่คุณแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ใช่จริงๆ เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องดูแลปฏิบัตินะคะ เข้าหาคุณยังไง ทำยังไง action ยังไง ให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่ในดวงใจของคุณนะคะ ยิ่งต้องแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดแบบนี้เห็นไหมคะ แสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดความดุร้ายนะคะ ต่อหน้าคุณแล้วก็แหมมันช่างรู้สึกว่าภาคภูมิใจในความเป็นชายนะคะ ความเป็นสุภาพบุรุษนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคุยกับใครอยู่ หรือว่าเดินความสัมพันธ์กับใครอยู่ ถ้าเขามีเรื่องของการแสดงอารมณ์หงุดหงิดบางอย่าง เพื่อที่แบบ เหมือนกับว่าปกป้องเราหรือว่า ไม่อยากให้เรารู้สึกว่ารอนานหรืออะไรบางอย่าง หรือกำลังทำให้รู้สึกว่า ถ้าไม่มีอะไร ถ้าสมมติเขาอยากที่จะดูแลคุณ สมมติว่าเขากำลัง support อะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณไม่พอใจบอกเขานะ เดี๋ยวเขาจะจัดการ เดี๋ยวเขาจะออกหน้ารับแทนอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เหมือนกับว่าการแสดงการ เหมือนกับว่า ปกป้องนะคะ คุณให้รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ แล้วก็มั่นใจที่จะอยู่กับเขานั่นเองนะคะ แต่มันก็จะต้องเป็นการแสดงออกที่เป็นความรักความสัมพันธ์จริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าแกล้งทำว่าที่จะแบบ อยากที่จะหวังอะไรจากเรา เพราะนั้นเรากำลังพูดถึงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆ และเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักแท้จริงๆนะคะ เพราะบอกเลยว่าเขาคนนี้จะเข้ามาท้าทายชีวิตของคุณแน่นอน ท้าทายโดยที่ว่าคุณไม่เคยเจอคนที่เป็นลักษณะคนแบบนี้มาก่อนนะคะ เป็นทั้งคนที่ใช่ เป็นทั้งหัวใจที่คุณต้องการแล้วก็รอคอย เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดในตัวเอง เป็นคนที่มีเสน่ห์และดึงดูดเขาเข้ามานะคะ ด้วยความสวย ด้วยความสง่างามในตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะ เขาก็ยินยอมนะคะ ยินยอมปกป้องคุณทั้งตัวและหัวใจนะคะ นี่คือก้าวไม้เท้านะคะ เขาจะปกป้องคุณแม้เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องเจออะไรก็ตามนะคะ ถึง ถ้าสมมติว่าเขาจะต้องปกป้องคุณแล้วเขาต้องบาดเจ็บนะคะ ต้องเจ็บต้องอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่ายอมนะ ยอมให้คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ คุณจะเป็นหนึ่งในหัวใจของเขาเท่านั้น คุณจะเป็นคนที่เขาอยากที่จะดูแลแม้ยามที่ ลำบากอย่างไรก็ตามนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ คุณรู้สึกว่า ถูกสเปค ถูกหัวใจ เป็นคนที่ใช่ ตรึงตราตรึงใจในเสน่ห์ของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะของเขาที่ดูมีความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์มีความสง่างามนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำนะคะ เขาอาจจะผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายค่ะในชีวิตของเขาผ่านความเจ็บความเสียใจผ่านอุปสรรคต่างๆนานามากมายล้มลุกคลุกคลานนะคะ เจ็บแล้วเจ็บอีกยังไงก็ตาม แต่คนคนนี้บอกเลยว่าถ้าเขาเจอคุณแล้วเขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนนะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าถ้าเจอคนที่ใช่แล้วทำไมฉันจะไม่กล้าลุยนะคะ เมื่ออดีตที่ผ่านมาแล้วเคยเสียใจแล้วลองดูสักครั้งหนึ่งสักตั้งหนึ่งนะคะ ด้วยความเป็นคนที่ สุภาพบุรุษนะคะที่จะพร้อมที่จะดูแลและปกป้องคุณ3ถ้วยนะคะ การเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว คุณกำลังที่จะได้ออกเดทกับคนที่คุณรู้สึกว่า เป็นคนที่คุณรอคอยนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าฝันถึงหรือว่ารู้สึกถึงนะคะ คนคนนี้มาพร้อมกับความเฉลิมฉลองความสุขในชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกปลื้มนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆไม่ใช่อะไรเดิมๆนะคะ อาจจะรู้จักกันผ่านใน มีใครแนะนำนะคะอะไรให้หรือว่างานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมกันเพื่อนที่ทำงานหรือว่าในงานบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นกันนะคะ เตรียมได้ออกเดทนะคะ กับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังรอคอยด้วยหัวใจที่มีความสุขนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ มีเพื่อนเยอะนะคะ มีสังคมนะคะ มีเพื่อนเยอะมีสังคมอาจจะชอบ มีความสงบอยู่กับตัวเองนะคะ แต่ว่ามีสังคมที่ต้องออกไปนะคะ เช่นอาจจะกิจการงานธุรกิจนะคะ อะไรของเขาแบบนี้นะคะ เป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเองนะคะ หรือว่าถ้าคุณรู้จักกัน ออนไลน์เนี่ย คุณก็จะต้องมีเพื่อนร่วมกันด้วย เหมือนกับว่าสถานะความสัมพันธ์นะคะ เข้ามาท้าทายในคุณแบบเพื่อน เขาอาจจะชอบคุณมากกว่าเพื่อน หรือตอนนี้คุณอาจจะเจอใครที่เขาชอบ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณมากเกินกว่าเพื่อนก็ได้นะคะ มันเป็นพลังงานแบบนั้นด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูอีกนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ กับความรักที่กำลังจะเข้ามาท้าทายคุณ เด็กถือดาบนะคะ คนคนนี้ มีทั้งเสน่ห์แล้ว มีทั้งความเซ็กซี่ในตัวนะคะ ความเซ็กซี่ ความมีเสน่ห์นะ คุณอาจจะต้องคุยกับเขาคนละภาษานะคะ บางท่านคุยกันคนละภาษา บางท่านอยู่ไกล บางท่านเขาเรียกว่าต่างกันด้วยภาษานั่นเองนะคะ Devil ปีศาจนะคะ บางท่านกำลังรู้สึกว่าได้พบเจอกับใครบางคนที่เขาแตกต่างจากคุณนะ แต่คนคนนี้ฉลาดเหลือเกินนะคะ ฉลาดที่จะรู้ว่าจะต้องจีบคุณยังไง ฉลาดที่จะรู้ว่าจะต้อง เข้าหาคุณยังไง หรือว่าคุยกับคุณยังไง ให้คุณรู้สึก ผูกพัน รู้สึกรักเขานะคะ เช่นเขามีความเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีพลังในเรื่องของ เขาเรียกว่าแค่มองก็รู้สึกว่าแหมมันเซ็กซี่แล้ว มันดึงดูดหัวใจนะคะ เพราะว่าเป็น Devil ที่มีความเสน่หาซึ่งกันและกัน มีเคมีทั้งร่างกายที่เข้ากันคลิกกันนั่นเองนะคะ หรือคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมานะคะ เคยเจ็บปวดเคยเสียใจกับความรักนะคะที่หนักหน่วงนะคะ หรือเขาคนนี้เซ็กซี่มากๆเหลือเกิน อาจจะชอบเรื่องจุดๆๆนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน คือเรื่องแบบจุดๆๆนี้คือเหมือนกับว่านะอาจจะรู้สึกว่าเร่าร้อนอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ความเร่าร้อนนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่า เสน่ห์ความเซ็กซี่อะไรบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณและเขา มันอาจจะ spark นะคะ มันอาจจะรู้สึกว่าทำให้มันร้อนรุ่มในทรวงเกิดขึ้นนะคะ และเขาเป็นคนฉลาดด้วยนะ คนคนนี้ฉลาดมีความสามารถเก่งนะคะ เก่งแม้กระทั่งการเข้าหาผู้คน เก่งแม้กระทั่งการติดต่อการพูดคุย การเจรจานะคะ เก่งในเรื่องของการ ดูใจมีทริคในการดูใจลองใจนะคะ แต่ถ้าใครคุยกับต่างชาติก็อย่าลืมว่าเขามีทริคในการที่จะลองใจเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ การงานการเงินระยะทางระยะเวลาการกระทำคำพูดทุกอย่างเลยนะคะ บางคนเจอคนที่มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็มีความท้าทาย แล้วก็เป็นคนที่เก่ง คืออาจจะผ่านความเจ็บปวดเสียใจมามากมาย จนมาเจอคุณทำให้เขารู้สึกว่าอยากดูซิว่าคุณจะเป็นเหมือนคนในอดีตไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องดูเขาด้วยเช่นกันนะคะ 5 ดาบนะคะ บางท่านนะคะอาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะคะ ซึ่งเหมือนกับว่าเขาคนนี้คุณและเขามีเรื่องราวแห่งความสุข เรื่องราวแห่ง ความผูกพันดีๆที่รอคอยความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ 5 เหรียญนะคะ การติดตามการเฝ้ามองของใครบางคนนะคะ มันเหมือนกับมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่จะได้กลับมาในความสัมพันธ์ กลับมาปรับ กลับมาจูนในความสัมพันธ์กันอีกครั้งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปต่อได้นะคะ และมีพลังงานบางอย่างที่แอบส่องแอบมองแอบตามคุณอยู่นะคะ เพื่อที่จะได้เหมือนกับทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณนะคะฟื้นกลับมาอีกครั้งนั่นเองนะคะ หรือว่าการเคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานแบบนั้นขึ้นมาด้วย มันเลยทำให้รู้สึกว่า จะต้องพูดออกไปนะคะ มีใครบางคนที่รอคอยคิดแล้วก็คิดถึงคุณด้วย มีพลังงานความคิดถึงส่งมาหานะคะ พลังงานการส่องการมองพลังงานความคิดถึงนะคะ กับอะไรที่มันรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้มันมีพลังงานสวยๆ มีพลังงานความสุขอบอุ่นนะคะ ที่มันมีความคิดถึงกันอยู่ตรงนี้ มีอะไรที่ห่างๆนิ่งๆนะคะ มีอะไรที่มีเรื่องราวของบางอย่างที่เพิ่งคุย หรือว่าเพิ่งเริ่มรู้จักกัน หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันหยุดนิ่งไปเพื่อ อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ความไม่เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ Six of Wands นะคะ การกลับมาของใครบางคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้มีความเป็นอีโก้นะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูง มีเหตุและผลค่ะ ทำอะไรดูยิ่งใหญ่ นะคะ แล้วก็ทำอะไรเราต้องรู้สึกว่า ต้องมีพลังนะคะ ดูมีความเป็นผู้นำมากๆ เขาอาจจะมีบริวารหน้าที่การงานที่ดี หรือว่าเป็นคนที่ มีเสน่ห์ ต่อบุคคลรอบข้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สันโดษโสดมานานเหลือเกินนะคะ คนคนนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นในเรื่องของศีลธรรมนะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน ชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบเป็นคนที่ ยึดหลักความเป็นจริงนะคะ ในความสัมพันธ์ แล้วก็ยึดหลักความถูกต้องนั่นเองนะคะ The Hierophant แล้วก็เด็กถือไม้เท้า แล้วก็9เหรียญนะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณรอคอยนั้นคือคนที่ใช่หัวใจของคุณกำลังจะเดินทางมา บอกเลยว่าในกรณีบางท่านที่เจอแล้ว แล้วเพิ่งจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอยู่ มันจะมีโอกาสที่จะได้เหมือนกับได้ขยับหรือว่าได้ เรียนรู้อะไรกันใหม่ๆมากขึ้นนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งมันจะมีเรื่องของการคุยหรือว่าการปรับบางสิ่งบางอย่างที่ดูซิว่าความสัมพันธ์มันจะขยับขึ้นไปไหม ถ้าไม่ขยับขึ้นไปคุณจะได้ตัดสินใจกับคนคนนั้น และก็มีพลังงานบางอย่างที่บอกค่ะ เป็นอะไรที่มันรู้สึกว่ามีบางอย่างที่คอยตาม คอยคิดถึง คอยห่วงใยนะคะ ที่เป็นพลังงานของเรื่องของ Soul Connection นะคะ เรื่องของ จิตวิญญาณของคนทั้งคู่นะคะ ที่รอคอยการกลับมาอีกครั้งด้วยความผูกพันแห่งการรอคอยในการขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่าการเคลียร์บางสิ่งบางอย่างระหว่างกันและกันที่ไม่เข้าใจในบางเรื่องแต่มันไปต่อได้นั่นเองนะคะ เพราะว่า มันมีเรื่องของ Soul Connection อยู่อย่างที่บอก แล้วมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกซึ้งนะคะ และถ้าใครโสด ตอนนี้คุณกำลังดึงดูดคู่แท้ของคุณเข้ามา และบอกเลยว่าเขามีความเป็นผู้นำสูง มีความองอาจ เชื่อมั่น เท่ มีเสน่ห์ แล้วก็เซ็กซี่นะคะ ในตัวตนของตัวเองมากๆเลยนะคะ มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มาเพื่อจะปกป้องคุณ มาเพื่อที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเล่นๆนะคะ เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์แบบต้องการที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครสักคน เพราะด้วยพลังงานของเขาแล้วชอบความท้าทายนะคะ แน่นอนค่ะ อย่างที่บอกเป็นสิงโตเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ Six of Wands นะคะ มีความอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีสง่าราศีแล้วก็มีเหตุและผล ทำอะไรดูยิ่งใหญ่ต้องมีพลังต้องแบบโชว์นะคะ โชว์พาวหน่อยว่าอยากที่จะปกป้องนะคะ คนที่ชอบนะคะ แน่นอนเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาชอบเราเขารักเราเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเรา เขาจะพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้เรียนรู้กับเรามากขึ้น แล้วก็มองทัศนคติในเป้าหมายในวันข้างหน้าว่าไปต่อกันได้ไหม เราจะเป็น step ความสัมพันธ์กันอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์ระยะยาว และเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ แล้วก็ยุคสมัยนี้ด้วย มันจะ ใช้เวลานะคะในความสัมพันธ์กันจริงๆ มีระยะเวลานะคะ ยิ่งนานก็ยิ่งดีเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องมีอะไรที่ขยับให้ได้เห็นกันด้วยนะคะ ว่ามันจะเป็นไปอย่างไรนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่ฉลาดเก่งแล้วก็มีความสามารถด้วยนะคะ อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบเพื่อนขยับขึ้นมาด้วยเช่นกันนะคะ 9 เหรียญนะคะ ความสุขที่คุณรอคอยคือความมั่งคั่งในชีวิตนะคะ ในเรื่องของความรักรักแท้ และคนคนนี้บอกเลยว่าเป็นพลังงานที่จะพาคุณก้าวเข้าสู่ความรักที่ แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ บางท่านถึงเวลาสุกงอมในความรักความสัมพันธ์ และคุณจะได้ท้าทายกับคำว่า say yes หรือ say no แน่นอนนะคะ แล้วก็บางท่านรู้สึกว่ากำลังที่จะได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ได้มองเห็นอนาคตหรือว่าได้วางแผนอนาคตร่วมกันที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ กับความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นพลังงานระหว่างคุณและเขา แตกต่างกันแน่นอนค่ะ ไม่ว่าอาจจะอายุที่แตกต่าง หรือว่าอยู่ทางไกลนะคะ อาจจะอายุไล่เลี่ยกันก็ได้ หรือบางท่านอายุมากกว่า เป็นคนที่โสดสันโดษเหลือเกินนะคะ อาจจะแบบโสดมานานมากๆมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ได้มาพบเจอกับคุณนั่นเองนะคะ แล้วเป็นคนที่มีเรื่องราวของ อะไรที่สัมผัสเกี่ยวกับจักรวาล หรือว่าชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับ หลักธรรมความถูกต้องของชีวิตนะคะ แบบนี้ด้วยนะคะ ขอ Oracle ค่ะสำหรับนี้กับพลังงานความรัก ที่คุณจะได้เจอค่ะ ราศีตุลนะคะธาตุลมนะคะ ไฟ balance นะคะราศี มีนค่ะนะคะ forgive เรียนรู้ก็ให้เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยนะคะ Gemini นะคะ คุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นพลังงานของราศีเมถุนนะคะแล้วก็ราศีมีนนะคะความรู้สึกพลังงานความสัมพันธ์บางท่านได้ ดีลกับคนธาตุ ลมเมถุนตุลนะคะแล้วก็ราศีมีนนั่นเองนะคะ ขอพลังงาน ราศีกันธาตุดินแล้วก็พฤษภธาตุดินนะคะออกมานะคะปลดปล่อยพลังงานของคุณค่ะ ความดีงามในตัวตนของคุณสถานการณ์ที่คุณกำลังเรียกร้องดึงดูดมานั้นเป็นความรักที่มั่นคงแบบผู้ใหญ่แล้วก็ความรักที่สมบูรณ์แบบที่คุณขอไว้นะคะคนคนนี้เป็นคนที่คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลหรือว่าแรงดึงดูดดาวดวงดาวบนท้องฟ้านั่นเองนะคะแล้วก็มาด้วยพลังงานของ Soul Connection จริงๆนะคะ ออกมาธาตุไฟนะคะธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุดินนะคะครบสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ ราศีพิจิก ธาตุน้ำนะคะ บางท่านดีลกับคนธาตุไฟคู่ธาตุลมนะคะหรือว่าธาตุน้ำกับธาตุน้ำหรือว่าธาตุดินคู่กับธาตุลมก็ได้นะคะธาตุใดคู่กับธาตุใดก็ได้แต่ว่าเหมือนพลังงานที่เอ่ยออกไปก็คือตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นปลดปล่อยพลังงานบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณเพราะคุณกำลังได้พบเจอกับความรักที่มีคุณค่ามากๆเลยนะคะคนที่เข้ามาท้าทายคุณนั้นบอกเลยว่าเป็นคนที่แตกต่างจากคนที่คุณเจอมาแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องของ Soul Connection ในการเชื่อมโยงของกันและกันกันมากขึ้นแล้วก็ความแตกต่างที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงการได้ พลิกเปลี่ยนอะไรจากคนคนหนึ่งสู่คนคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลังงานที่ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ Trust make the effort ค่ะเชื่อนะคะว่าสถานการณ์ที่คุณกำลังที่จะได้เจอแม้ว่าผ่านการเจ็บปวดมาอย่างมากมายยังไงก็ตามแต่ความรักที่ดีต้องเป็นความรักที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นความรักที่เชื่อใจกันและกันได้นะคะ แล้วก็เคารพแล้วก็ให้เกียรติกันนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบ Keep an open mind อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ เพราะว่าคู่ของคุณเป็นคนที่แตกต่างเพราะเขามีความเป็นผู้นำเพราะเขาเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่เข้าใจนะคะแล้วก็เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเองมีความสุขกับตัวเองดูแลครอบครัวแล้วก็เป็นผู้นำนะคะถึงแม้อาจจะดูดีมีเสน่ห์นะคะดูเป็นผู้นำต้องปกครองผู้คนเยอะๆแบบนี้ทั้งความคิดทั้งไอเดียต่างๆเขาอาจจะมีความแตกต่างกับคุณมากๆและแตกต่างจากคนอื่นที่คุณเจอก็ได้ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพทั้งเป้าหมายชีวิตของเขาทั้งความคิดของเขานะคะแล้วก็ความเป็นไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัว ของเขาเองทำให้คุณรู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรที่ไม่สิ้นสุดกับคนคนนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ นี่คือใครกันล่ะที่จะเข้ามาท้าทายหัวใจของคุณนะคะ และแน่นอนคุณเป็นคนที่ดึงดูดเขาเข้ามาเพื่อให้ท้าทายหัวใจของคุณเช่นกัน เพราะว่าคุณเป็นคนที่รอคอยเขานะคะ ด้วยแรงอธิษฐาน แล้วก็เขาก็รอคอยคุณด้วยความรู้สึกหัวใจที่เฝ้ารอตั้งหน้าตั้งตารอเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแฮปปี้กับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเจอ แล้วก็เป็นรักแท้นะคะ ตลอดไปด้วยนะคะ ไม่มีความเจ็บความเสียใจตลอด ไม่มีความเจ็บความเสียใจแล้วนะคะ มีแต่ความสุขสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ